การแกะประตูมังกรด้วยดอก V-bit ให้วางวัสดุนะครับไปตามแนวยาวของแกน Y นะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเซต x ศูนย์ y ศูนย์ ที่มุมล่างด้านซ้ายของวัสดุเซตที่มุมเลยนะครับนะครับ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์ ที่มุมล่างด้านซ้ายของวัสดุ ต่อไปเซต z ศูนย์ ที่ผิววัสดุนะครับเอาดอกแตะที่ผิววัสดุด้านบนผิววัสดุเซต z เท่ากับศูนย์นะครับดอกแรกที่เราใช้นะครับ ดอกแรกที่เราใช้ดอกเรา over ยี่สิบสอง อาร์ สิบเอ็ด นะครับ G code ที่ใช้คือ ศูนย์หนึ่ง อาร์ โอ วี ยี่สิบสอง อาร์ สิบเอ็ด เวลาแกะแล้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับ เป็นการเก็บขอบของงานนะครับ ตีขอบของงานจะได้แบบนี้นะครับตีรูปร่างของขอบของงานก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ G code ที่สองที่เราใช้ก็คือ V-bit เก้าสิบ องศานะครับ เป็น ศูนย์สอง V-bit เก้าสิบ ดี นะครับ ดอกที่ใช้ก็คือดอก V-bit เก้าสิบ องศานะครับ ขั้นแรกเขาจะตีเกล็ดก่อนนะครับ ตีเกล็ดชุดที่หนึ่งก่อนนะครับ เขาจะตีเกล็ดชุดที่สอง เสร็จแล้วเขาก็จะตีขนเส้นขนเส้นหนวดนะครับ หนวดนะครับทั้งสามอันนี้อยู่ใน G code เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการขุดพื้นที่ออกครับ ขุดเนื้อไม้ออก G code ที่สามก็คือ ศูนย์สาม อี เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ ศูนย์สาม อี เอ็ม ยี่สิบสอง ดอกที่ใช้ก็คือดอกปาดหน้า N มิล ยี่สิบสอง มม อ่ะอ่ะดอกปาดหน้า N มิล ยี่สิบสอง มม จะขุดพื้นที่ออกนะครับ ขุดเนื้อไม้ออกนะครับ เพียงแต่ว่าดอก ยี่สิบสอง มันไม่สามารถเข้าไปขุดในพื้นที่ที่มันแคบได้อ่าดังนั้น G code ต่อไปที่เราใช้ก็คือ ศูนย์สี่ อี เอ็ม หก นะครับ ศูนย์สี่ อี เอ็ม หก ดอกที่ย้ายก็คือดอก N มิล หก มม นะครับ เพื่อเข้าไปเก็บพื้นที่ส่วนที่ดอก ยี่สิบสอง มม ใช้ไม่ได้ เก็บไม่ได้นะครับ ถ้า นะครับถ้า สามารถเก็บมือเองได้และพอใจแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแต่ถ้าต้องการเก็บนะครับรายละเอียดในบางจุด สามารถใช้ G code ที่ ห้า ได้ก็คือ ศูนย์ห้า อี เอ็ม สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับใช้ดอก N สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะก็จะได้งานที่ละเอียดขึ้น นะครับ งานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ชิ้นนี้คือด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวามือก็ทำงานแบบเดียวกันนะครับ โอเค